ครับสภาพโดยรวมตัวนี้ช็อต ตัวนี้หาย หนูกัดสายไฟ อ้าวซีบวม ลองเสียบดูสิ อ้าวไฟไม่แดงเว้ย เป็นด้วยเหตุไรอีก แผงบนใช้ได้ เดี๋ยวเรามาไล่ดูแผงล่างมันเป็นอะไรทำไมถึงไฟไม่ติด ครับเราต่อไฟผ่านหลอด ทำให้ไฟตกเหลือ สองร้อยหกสิบห้า ทำให้ไฟออกหน้าตู้เพียงแค่ ห้า โวลต์ ทีนี้เราต่อตรงได้ไฟ สามร้อย กว่า สรุปว่าปกติครับ ไฟออก แปดสิบ กว่าโวลต์ แปดสิบ โวลต์ โดยประมาณครับ ใช้ได้ โอเคผ่าน